สวัสดีครับผมนพวินกับลุงนัยฟาร์มสุกรนะครับ วันนี้นี่ฝนเพิ่งตกไปนะครับ ก็มาอาบน้ำให้กับนะครับว่าที่แม่พันธุ์นะครับ ก็คือแม่พันธุ์นี่แหละครับ เดี๋ยวเตรียมรอผสมนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสามแม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับที่นมยี่สิบเต้านี่นะครับ ให้ดูลองลองนับดูได้นะครับ อ่า ก็ให้กินอาหารไปไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อนนะครับต้อนพ่อพันธุ์นะครับ มาพิสูจน์ทราบกลิ่นนะครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นสัตว์อย่างหนึ่งด้วยนะ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้แม่พันธุ์นะครับสองสายนะฮะนมยี่สิบเต้านะครับ สั่งจองมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ผสมแล้วนะครับ ให้ดูราวนมนะครับ อ่า เดี๋ยวอาบน้ำอาบน้ำทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาพ่อพันธุ์นะครับ มามาพาเอ่อมา มากระตุ้นในการเป็นสัตว์นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ